คะแนนนำอยู่ เป็นหกสิบคะแนนนำอยู่
สี่จุดหนึ่งศูนย์
พร้อมไหม
พร้อมครับ
เตรียมตัว ระวัง
ชัชวาน
ตรวจปืน
เฮ้ยคะแนนสนามนั้นดีไหม
สี่สิบ
สนามนั้นดี
แจ๋วแจ๋ว
หนึ่งสองจุดห้าสาม
แจ๋ว
ดีดีคะแนนดี
เขาบอกว่าตูนได้เท่าไหร่
ตุนสนามมันไม่เยอะครับ
เวลาดี
ทหารจะได้ช่วย
แจ๋วแจ๋ว
เฮ้ยโอ้ยวิ่งไงวิ่งไงวิ่งไง
หกนัดบรรจุ
อ่าให้เขามาแจ้งครับว่า
นี่พักก็เดี๋ยวไปเข้าเวรต่อเนี่ย
ค่ะ
มัน
เข้าสามโมงค่ะ
เที่ยวอะไรนะเที่ยงอะไรนะ เช้าบ่ายดึกหยุดใช่ไหม
ค่ะ
พร้อมไหม
พร้อม
เตรียมตัว ระวัง ตัวนี้ให้โดนไหมตัวนี้
โดน
อ่าไม่โดน
ไม่โดน